วิธีแก้สะดุ้งตื่นกลางดึกให้หลับดียันเช้า บางคนก็อาจจะสะดุ้งตื่นหายใจเฮือกเพราะว่าฝันร้าย แถมเหงื่อแตกน้ำตาไหลหรือบางคนอาจจะมีตะคริวกินบ้าง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าสาเหตุแล้วก็วิธีแก้อาการสะดุ้งตื่นให้ฟังแบบง่ายๆกันค่ะ สาเหตุก็เกิดขึ้นได้หลายอย่างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือชอบออกกำลังกายในเวลาใกล้เข้านอน เนื่องจากส่งผลให้ร่างกายของเรานะคะ ตื่นตัวแล้วก็สะดุ้งตื่นง่าย เสี่ยงต่อการเกิดภาวะนอนกรน และสำลักน้ำลายจากอาการหยุดหายใจขณะหลับ ควรออกกำลังกายก่อนเข้านอนนะคะ อย่างน้อย 5 ชั่วโมง หรือว่าออกกำลังกายตอนเช้าตรู่ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีได้ อย่างที่2นะคะก็คือกินกาแฟหลังบ่าย3เพราะว่าคาเฟอีนจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกตื่นตัว และคาเฟอีนนะคะจะอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยหลายชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งรบกวนต่อการนอนของเรามากๆทำให้เรานะคะฝันร้ายหรือว่านอนไม่หลับหลับตื่นตื่นอย่างที่3นะคะก็คือความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวล ส่งผลโดยตรงกับปัญหาการนอนหลับของเราอย่างมาก และชอบฝันร้ายหรือว่าสะดุ้งตื่นกลางดึก ยิ่งเมื่อเราเครียดนะคะ หรือว่าวิตกกังวลระหว่างวันเนี่ยฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยจะหลั่งมาในตอนที่เรานอนอีกด้วยแก้ง่ายๆนะคะ ด้วยการนั่งสมาธิหรือว่าทำจิตใจให้สงบ เปิดเพลงเบาๆ ผ่อนคลาย และสุดท้ายนะคะ สาเหตุหลักเลยก็คือร่างกายของเราเนี่ยขาดวิตามิน ขาดสารการนอนและทำให้คุณภาพการนอนของเราเนี่ยย่ำแย่แก้ที่ต้นเหตุง่ายๆเลยค่ะ ด้วยการกินวิตามินหรือว่าอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย เช่น คาโมไมล์น้ำมันกัญชา วิตามินรวมแมกนีเซียม เมลาโทนิน หรือว่าอาหารเสริมที่อยู่ในกลุ่มไฟโตเอสโตรเจน เพื่อช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ ฟื้นฟูสารการนอนได้เองตามธรรมชาติ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดอาการสะดุ้งตื่นกลางดึกได้ดีมากๆเลยค่ะ